กราบสบายดีเด้อทุกคน กราบสบายดีเด้อ FC ทุกคนนะคะ ที่กำลังรับชมช่องบ้านนาผาสุกอยู่นะ ช่องสาวจิ๋วเด้อทุกคน บ้านนาเนาะ ชีวิตสาวจิ๋วแต่ละมื้อก็สิเป็นประมาณนี้นะทุกคน เอาลูกเอาหลานเนาะ นี่ก็ไกวน้องนาเบีย แล้วก็น้องนาเบียหลับแล้ว แล้วก็สิกล่อมน้องไทก้าบัดนี้พี่น้องป้องปาย ชีวิตก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง เพื่อสิค่ำเพื่อสิมืดเนาะ เอาลูกเอาหลานก็จะเซ็กซี่หน่อยนะทุกคน ในชุดเอาลูกเอาหลานก็จะเป็นประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อนะคะ สาวจิ๋วก็ได้ เพื่อให้มีชีวิตชีวาก็คือแบบว่า สาวจิ๋วบ่มีหมู่มีเพื่อนเด้อทุกคน ย้อนหยังจึงบ่มีหมู่มีเพื่อน ย้อนว่าเฮาคาลูกคาเต้าเนาะ เวลาหมู่เพื่อนไปเล่นไปเที่ยวทางใดกะ แรกๆ เขาก็ชวนเฮาอยู่ ชวนแหละบัดนี้ เฮาก็คาลูกคาเต้านะทุกคน ก็คือเฮาก็บ่ได้ไปนำหมู่เนาะ บ่ได้ไปสังสรรค์นำหมู่ กินเหล้ากินเบียร์ทางใดนะทุกคนนะคะ ก็คือแบบนี้แหละนะ เอาลูกเอาเต้านี่ บ่ได้ไปทางใดเนาะ หมู่ก็บ่ชวนเฮาบัดนี้ หลังจากที่เขาเคยชวน ชวน ชวน แล้วก็แบบเฮาบ่ว่าง เฮาคาลูกคาเต้า เฮาบ่ได้ไป หมู่ก็เลยบ่ชวนเฮา เฮาก็เลยบ่มีหมู่มีเพื่อน เป็นคนที่บ่มีหมู่มีเพื่อนเด้อทุกคน บ่แม่นว่านิสัยเฮาบ่ดีเนาะ บ่แม่นว่าย้อนนิสัยเฮาบ่ดี เฮาจึงบ่มีหมู่ บ่แม่นแนวนั้นเด้อทุกคน ย้อนว่าเฮาบ่ได้ไปหาหมู่ คือแบบเฮาจะยุ่งอยู่กับลูกกับหลาน เอาลูกเอาเต้าเฒ่าค่ำเนาะ จนน้องใหม่ก็จะได้เปิดเทอมสิเข้าโรงเรียนแล้ว แฮงยากทุกคน ยามมื้อเช้าก็จะได้เกียมเครื่องเกียมของให้น้องวันใหม่ ป้อนข้าวป้อนน้ำลูก แล้วก็จัดการน้องไทก้า ป้อนข้าวป้อนน้ำ อาบน้ำอาบใน แล้วก็จะไปส่งลูกอยู่โรงเรียน ก็คือจะเอาน้องไทก้าไปนำเด้อทุกคน ก็ไปส่งน้องวันใหม่อยู่โรงเรียน แล้วก็จะเข้าไปในบ้าน ก็คือจะไปเอาน้องนาเบียเด้อทุกคน สาวจิ๋ว ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็บ่มีเวลาไปเล่นไปเที่ยวทางใด ซุ่มแซวอยู่ทางใดเนาะทุกคนเนาะ อย่าพาเบื่อสาวจิ๋วเด้อทุกคนเลยนะคะ คือสาวจิ๋วบ่ได้ไปถ่ายคลิปแบบเฮ็ดคอนเทนต์ทางใด ก็คือจะก็อยู่กับลูกกับเต้าแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ อย่าพาเบื่อสาวจิ๋วเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วคนนี้แหน่เด้อนะคะ สาวจิ๋วก็ยังบ่ทันมีรายได้จักเทื่อเด้อทุกคน ยังบ่ทันได้เงินจากยูทูบจักเทื่อเด้อทุกคนเด้อนะคะ แล้วก็สาวจิ๋วมาเฮ็ดช่องน้องใหม่ก็คือเพิ่นผ่านกฎเกณฑ์เบิดแล้ว คือช่องสาวจิ๋วบ้านนาน่ะก็คือยังบ่ทันผ่านเนาะ สาวจิ๋วก็เฮ็ดคลิปมาได้ 3 ปีแล้วทุกคน เฮ็ดคลิปมาได้ 3 ปีแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันผ่านกฎเกณฑ์เนาะ ตอนนี้ก็หาก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงพี่น้องคะเนาะ ก็อีกประมาณ 2,000 พู้นแหละจั่งสิผ่านกฎเกณฑ์เด้อทุกคนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจอีกช่องทางหนึ่งของสาวจิ๋วนี่เด้อทุกคน ชื่อช่องว่าสาวจิ๋วบ้านนานะทุกคน ถ้าสิปะสิถิ่มก็บ่ได้เนาะ แต่สาวจิ๋วก็บ่ค่อยมีคลิปลง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดคอนเทนต์ทางใดนะทุกคน เฮาก็จะคาลูกคาเต้าแบบนี้เด้อ สาวจิ๋วก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางใด อย่าพาเบื่อกันเด้อทุกคน ก็อยู่บ้าน อยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้แหละทุกคน เลี้ยงลูกแบบนี้เนาะ พอวันใหม่ก็ตื่นเช้ามา ลาวก็เวียกของลาวนะทุกคน เวียกลาว ลาวก็หาหยงหาหญ้าให้งัวให้ควาย แล้วลาวก็ไปเวียกไปการลาวเนาะ สิเฮ็ดเวียกไผเวียกมันเด้อทุกคน ส่วนสาวจิ๋วก็จะเอาลูกเอาเต้าแบบนี้แหละ จนเท่าค่ำเท่ามืดนะ แล้วก็จะเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้นะทุกคนเนาะ ก็อย่าพาเปิดพาเบื่อกันเด้อเนาะ บ่แม่นสิว่า โอ้ย ยายนี่ถ่ายแต่คลิปอยู่กับลูกกับเต้ากับหลาน ก็คือเป็นแบบนี้แหละทุกคน ถ้าเฮาบ่ถ่ายเฮาก็บ่มีแนวลงเด้ซะ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปลงหยังเด้อทุกคนเด้อ บ่ฮู้ว่าสิไปไสลงหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหากินเหล้ากินเบียร์ทางใดเนาะ นะ ก็สิอยู่แบบนี้แหละ เอาไปนอน น้องเทก้าอยากนอนแล้ว เอ้า ก็คือจะเป็นประมาณนี้เด้อทุกคน ชีวิตสาวจิ๋วก็ได้บ่ง่ายนะ นี่น้องนาเบียนอนในอู่ ส่วนน้องไทก้า สาวจิ๋วกำลังสิกล่อมนอน ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อทุกคน ชีวิตข่อย ชีวิตข่อยก็สิเป็นแบบนี้ ก็คือแบบ <laughs> ตัดขาดจากหมู่จากเพื่อนนะ บ่มีหมู่มีเพื่อนก็ย้อนแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย หมู่ไปตี้ไปเตอทางใดก็คือแบบบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเฮายากลูกยากเต้านะทุกคนค่ะ เฮาจะไปก็บ่ได้เนาะ คาลูกทุกคนเอ้ย ไปไส เอาปากคือมมคือเปื้อนแท้ ฮะ พากันเล่นอยู่ลุ่ม ไปเล่นอยู่ฮ่มพุ้นลูกไป
สบายดีป้าลุง
ไปเล่นกับหมวย มีหมู่เด้วันใหม่ก็ได้ มีหยังอันนั้นน่ะ
เป็นมาเก็บเอา มีขี้หินข้างใน
น้องเทพไทย อันซุปเปอร์นี่ว่าแชทมาว่าน้องเทพไทยไปโรงเรียนแล้ว ไปเอิ้นชื่อขึ้นห้อง แต่ว่าสาวจิ๋วบ่ฮู้ทุกคน ก็เลยบ่ได้พาน้องวันใหม่ไป
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเฮียนบ่
เพราะว่าสาวจิ๋วบ่ฮู้ ก็เลยบ่ได้พาน้องวันใหม่ไป
แม่ แต่ว่าบ่ได้ไปเฮียนบ่
บ่ได้เฮียน อันมีแต่เอิ้นชื่อขึ้นห้อง อนาหมออนามัยห้องซื่อ
เออ เอิ้นชื่อขึ้นห้อง มีแต่อนามัยห้อง
มีแต่วันจันทร์ล่ะ สาวจิ๋วจั่งสิพาน้องวันใหม่ไปเนาะ วันจันทร์จะไปฮะ
คือว่าผู้ใหญ่อนามัยอะไร
อนามัยแต่ทางนอก เขาบ่ได้อนามัยในห้อง เขาอนามัยแต่เดิ่น แล้วก็อันตัดอันนะ ตัดกกหมอกกไม้หั้นเด้ เฮาบ่ฮู้ก็เลยบ่ได้ไป อีกอย่างก็คาเด็กน้อย ก็เลยบ่ได้ไปนะทุกคนเลย พากันไปเล่นอยู่ลุ่มพุ้นลูกไป เล่นอยู่ฮ่มพุ้นไหม
เล่นแกล้งขี้หินนะ
อย่าขึ้นมา มันเล่น มันบ่มีหม่องเล่นนี่นะ เถียงนะ มันหก พากันเล่นอยู่ลุ่มพุ้นลูก อย่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลง มันสิตกคันไดนะ
อ้าว
น้องไทก้าสิหลับแล้วทุกคน กล่อมน้องไทก้าแล้วก็ปล่อยน้องนาเบียนะ สาวจิ๋วบ่ทันกินข้าวเช้า ตอนนี้ก็จะเป็น มีแต่เฮ็ดข้าวผัดให้เด็กน้อย มื้อเช้านี่สาวจิ๋วก็บ่ได้กิน จั่งใดหิวข้าวแฮงก็สิตักน้ำปลาแดกใส่ถ้วย แล้วก็สิจ้ำปลาแดกกินทุกคน เพราะว่ามันบ่มีแนวกินเด้ ซื้อเฮาก็บ่มีเงินเนาะ <coughs> เพราะว่าสาวจิ๋วเฮ็ดยูทูบก็ยังบ่ทันมีรายได้ทุกคนเอ้ย ก็เติมเน็ตรายเดือน เดือนละ 95,000 นะทุกคน สาวจิ๋วจะเติมเน็ตทุกเดือน เดือนละ 95,000 ก็ประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละทุกคนเอ้ย ก็พอได้แต่เน็ต เติมเน็ตก็บ่ทันมีรายได้จากยูทูบเนาะ เฮาก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหละทุกคนเอ้ย บ่ท้อเนาะ บ่ท้อบ่ถอยนะคะทุกคนคะ ถ้าทุกคนบางคนเนาะ กำลังเฮ็ดคลิปใหม่ กำลังเป็นมือใหม่ยูทูบ ก็อย่าฟ้าวท้อเด้อทุกคน สาวจิ๋วเฮ็ดมา 3 ปีแล้วยังเฮ็ดยังบ่ท้อเนาะ เฮ็ดมา 3 ปีแล้วยังบ่ทันมีรายได้จักบาทเด้อทุกคนจากยูทูบนะ แต่สาวจิ๋วก็ยังสู้เด้อทุกคน ก็ยังเฮ็ดคลิปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปคือเก่า
กินได้บ่
จั่งใดแม่สิไปหาจ้ำปลาแดกกินข้าว แม่หิวข้าวแล้ว แม่บ่ทันกินข้าวเช้าเลย ข้าวเช้ายังบ่ได้ตกท้อง อันทุกคน ตอนนี้สาวจิ๋วก็มา
แต่ปลาแดก
สาวจิ๋วก็มา เอ้า มันบ่มีแนวกินเด้ซะ บ่มีอาหาร กินหน่อไม้ก็บ่อยาก กินหมากกล้วยกับข้าว นี่ฝนก็ตกเลยทุกคนเอ้ย ฝนรินปอยๆ เดี๋ยวฝนตกรินปอยๆ เลยเดี๋ยวนี้นะ น้องนาเบียนอนไวมื้อนี้ กำลังไกวน้องนาเบีย น้องไทก้า นอนลง นอนลงไว้ นอนลงไว้ ก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคน มื้อนี้สาวจิ๋วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเนาะ เล่าเรื่องชีวิตสาวจิ๋วเด้อทุกคน ว่าเป็นแนวใดแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ เบิดมื้อเท่าค่ำก็สิอยู่แบบประมาณนี้เด้อทุกคน อย่าฟ้าวเบื่อสาวจิ๋วเด้อทุกคนเด้อ นะ ฝนมาแล้วทุกคน ตอนนี้บ้านนาสาวจิ๋วฝนตกแล้วทุกคน ปลาก็มี กบก็มี แต่ว่าสาวจิ๋วบ่อยากกินกบหลาย น่าจะเป็นกบแล้วนี่นะ ปากก็เปๆ เป็นกบแหละ เริ่มสิเป็นกบแล้วทุกคนเอ้ย กินกบหลายสาวจิ๋วก็บ่อยาก หิวแฮงสาวจิ๋วก็สิตักปลาแดกใส่ถ้วยให้แล้วกินนะทุกคนนะ ก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อกันเด้อทุกคน สาวจิ๋วก็บ่มีอิหยังมากมาย มื้อนี้ก็แบบว่า สาวจิ๋วก็ขอบบุญขอบคุณขอบใจเด้อ FC ทุกคนนะคะ ที่เมตตาสาวจิ๋ว ที่ซัพพอร์ตเรื่องการเบิ่ง เรื่องการดูคลิปให้เนาะ ซัพพอร์ตสาวจิ๋วมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็บางคนก็เริ่มติดตามสาวจิ๋วแต่ปีแรกๆ จนทุกมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ยังติดตามสาวจิ๋ว แล้วก็คอมเมนต์สาวจิ๋ว แล้วก็ซัพพอร์ตการเบิ่งคลิปให้เนาะ แล้วก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ขอให้ชีวิตมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาเด้อทุกคน แล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ สาวจิ๋วก็มาเว้าส่ำนี้เนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
บ๊ายบาย
ฝนตกแล้วมัน โอ้ย มึงเนี่ยบ่เคยกล้านะ มึงดูนะหมอ